กลางทะเลทรายที่ไร้ชีวิต ผู้คนถูกปกครองด้วยความกระหายและความกลัว หญิงนักรบผู้หนึ่งกล้าทรยศเจ้านายผู้โหดเหี้ยม เพื่อพาผู้หญิง5 คนหนีสู่เสรีภาพ แต่การหลบหนีครั้งนี้นำไปสู่การไล่ล่าที่โหดร้ายที่สุด รถรบเครื่องยนต์และเสียงระเบิด ทุกอย่างเดิมพันด้วยชีวิต นี่คือเรื่องราวการเอาชีวิตรอด ที่ทั้งสิ้นหวังและเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวัง ในโลกที่ทุกลมหายใจ คือการต่อสู้ครั้งใหม่ ชายคนหนึ่งชื่อแม็ก เขาอยู่ในโลกที่แห้งแล้ง ทรายเต็มไปหมด ไม่มีน้ำ ไม่มีต้นไม้ มีเพียงทะเลทรายที่ไม่สิ้นสุด แม็กถูกจับได้ คนที่จับเขาเป็นกองทัพนักรบ พวกเขาเรียกตัวเองว่าวอยบอย แม็กถูกมัด ถูกลากตัวเข้าไปในป้อมใหญ่ ที่นี่มีหัวหน้าคนหนึ่ง ชื่อว่าอิมมอร์แทนโจ โจปกครองผู้คนด้วยน้ำ เขาเปิดน้ำจากหน้าผาเพียงเล็กน้อย ให้ผู้คนดื่มเพียงพอไม่ให้ตาย ทุกคนกลัวเขา ทุกคนเชื่อฟังเขา แม็กถูกทำให้เป็นเชลย เขาถูกใช้เป็นเพียงถุงเลือด ร่างกายของเขาถูกต่อสาย เพื่อให้นักรบเอาเลือดไปใช้ แม็กกลายเป็นแค่สิ่งของในดินแดนนี้ วันหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อฟิริโอซา เธอเป็นนักรบที่ซื่อสัตย์ต่อโจ โจมอบหมายให้เธอขับรถบรรทุกน้ำมัน ออกไปเก็บเสบียง แต่ฟิริโอซามีแผนลับ เธอไม่ได้ออกไปตามคำสั่งจริงๆ เธอซ่อนผู้หญิง5 คนไว้ในรถ พวกเธอคือภรรยาของโจ หญิงสาวที่โจกักขังไว้เพื่อให้กำเนิดทายาท ฟิริโอซาพาพวกเธอหนี มุ่งหน้าไปยังที่ที่เธอเรียกว่าแผ่นดินสีเขียว เป็นสถานที่ลับ ที่เธอเชื่อว่าจะมีชีวิตใหม่ และไม่มีการกดขี่ เมื่อโจรู้เรื่องนี้ เขาโกรธอย่างมาก เขาเรียกกองทัพทั้งหมด ขับรถรบจำนวนมาก ออกตามล่าฟิริโอซาและผู้หญิงเหล่านั้น กองทัพของโจ เต็มไปด้วยรถเหล็กติดอาวุธ มีนักรบบ่อยๆนับร้อย พวกเขาพ่นไฟ บรรเลงดนตรีเสียงดัง เพื่อปลุกใจในการตามล่า แม็กยังคงถูกล่ามไว้ เขาถูกผูกติดกับนักรบหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่านัก ร่างกายของนักอ่อนแอ เขาต้องใช้เลือดจากแม็กเพื่อมีแรงสู้ นักอาสาเข้าร่วมการไล่ล่า เขานำแม็กไปด้วย ผูกไว้หน้ารถราวกับเป็นโล่มีชีวิต แม็กไม่มีสิทธิ์ขัดขืน เขาถูกบังคับให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสงครามครั้งนี้ การไล่ล่าเริ่มรุนแรงขึ้น ฟิริโอซาขับรถบรรทุกหนีสุดกำลัง ทรายในทะเลทรายพัดกระจาย เสียงเครื่องยนต์ก้องสะท้อน ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกขณะ การไล่ล่าในทะเลทรายยิ่งโหดร้าย รถรบของโจพุ่งเข้ามาไกล เสียงระเบิดดังสนั่น ควันไฟลอยคลุ้งเต็มท้องฟ้า ฟิวริโอซาพยายามขับหลบ เธอใช้ภูมิประเทศทรายสูงต่ำ ทำให้รถบางคันชนกันเอง หลายคันระเบิดกลางทะเลทราย แม็กถูกผูกติดไว้ด้านหน้า เขาเห็นทุกอย่างตรงหน้า เสียงลมเสียงระเบิดเสียงกรีดร้อง ราวกับโลกกำลังแตกสลาย นักตะโกนบ้าคลั่ง เขาหลงไหลในสงคราม เชื่อว่าตายเพื่อโจคือเกียรติ แม็กพยายามดิ้นรน แต่โซ่ตรวนยังรั้งเขาไว้อย่างแน่นหนา ฟิวริโอซายังไม่หยุด เธอขับรถบรรทุกตรงไปข้างหน้า ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกดดัน เพราะเธอรู้ว่าถ้าโดนจับได้ อิสรภาพของผู้หญิงทั้งหมดจะสูญสิ้นทันที พายุทรายลูกใหญ่กำลังก่อตัว เมฆฝนสีส้มเข้มหมุนวน ฟิวริโอซาขับรถตรงเข้าไป เพราะนั่นคือโอกาสเดียวที่จะหนีพ้น กองทัพของโจยังตามมาไม่หยุด รถรบหลายคันแล่นเข้าสู่พายุ ทัศนวิสัยแทบมองไม่เห็น ฟ้าแลบผ่าลงมากลางทะเลทราย แม็กถูกมัดไว้หน้าเครื่องยนต์ ฝุ่นทรายกระแทกใส่หน้าอย่างรุนแรง เขาหายใจแทบไม่ออก เสียงเครื่องยนต์คำรามกลบทุกอย่าง นักหัวเราะบ้าคลั่ง เขาคิดว่านี่คือหนทางแห่งเกียรติยศ แต่พายุทรายกลับโหดร้ายเกินควบคุม รถหลายคันถูกกลืนหาย ทั้งคนทั้งเครื่องพังทลาย ฟิวริโอซายังคงบังคับพวงมาลัย เธอฝ่าความมืดและลมแรง หวังเพียงให้พ้นสายตาของโจ และพาผู้หญิงทั้งห้าไปสู่เสรีภาพ ภายในพายุทราย รถรบมากมายถูกทำลาย ไฟลุกไหม้กลางความมืด เสียงระเบิดดังสะท้อนก้อง รถของนักก็ถูกพัดโคลง แม็กยังถูกล่ามมาติดไว้ด้านหน้า เขาพยายามดิ้นรน แต่โซ่ตรวนรัดแน่นจนเลือดซึม นักสูญเสียการควบคุม รถหมุนไปตามแรงลม ทั้งคันถูกซัดกระแทก ทุกอย่างพลิกคว่ำกลางทะเลทราย ความมืดเงียบเข้ามาแทนที่ เสียงลมยังโหมกระหน่ำ แม็กหมดสติไปท่ามกลางความโกลาหลไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตรอดหรือไม่ แม็กฟื้นขึ้นมาในความเงียบ ร่างกายเต็มไปด้วยโซ่ตรวน เขายังถูกมัดติดกับนัก รถที่พังยับเยินจมอยู่ในทราย เขาพยายามคลานออกมา ดวงตาเต็มไปด้วยฝุ่น ทุกการหายใจแสบคอ แต่เขาไม่หยุดพยายาม ไกลออกไป เขาเห็นรถบรรทุกของฟิวริโอซา กำลังแล่นต่อไปช้าๆ ผู้หญิงทั้งห้ายังอยู่กับเธอ แม็กต้องหนี ต้องหาทางปลดโซ่ เขาไม่อยากเป็นเพียงถุงเลือดอีกต่อไป เสียงเครื่องยนต์ในระยะไกล คือสัญญาณเดียวที่จะนำเขาไปสู่โอกาส แม็กลากร่างของนักไปด้วย เพราะโซ่ยังพันธนาการทั้งคู่ เขาเดินโซซัดโซเซกลางทะเลทราย ร่างกายอ่อนแรงแทบยืนไม่ไหว ในที่สุดเขาเห็นรถบรรทุกหยุดอยู่ ฟิริโอซากำลังตรวจเช็ครถ หญิงสาวทั้งห้าออกมาหายใจโล่ง เหมือนนกที่เพิ่งหลุดออกจากกรง แม็กพยายามเข้าใกล้ แต่ฟิริโอซาเห็นเขา เธอยกปืนขึ้นทันที แววตาเต็มไปด้วยความระแวง แม็กไม่มีทางเลือก เขายกมือทั้งที่ยังถูกล่าม แสดงว่าเขาไม่คิดสู้ แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหิวกระหาย ราวกับสัตว์ป่าที่เอาตัวรอดในโลกที่โหดร้าย ฟิริโอซาไม่เชื่อใจง่ายๆ เธอเล็งปืนใส่แม็ก หญิงสาวทั้งห้าหลบอยู่ด้านหลัง สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม็กพยายามพูด แต่เสียงแห้งแตก เขาเพียงต้องการน้ำ และต้องการเอาตัวรอด เขาใช้แรงสุดท้าย พยายามตัดโซ่ตรวนที่มัดเขากับนัก การต่อสู้เล็กๆเกิดขึ้น เสียงเหล็กกระแทกดังแข็งกร้าว ฟิริโอซามองอย่างระวัง แม็กสุดท้ายก็หลุดออกมาได้ เขาคว้าอาวุธใกล้มือ แล้วหันไปจ้องกลุ่มผู้หญิง บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน ไม่มีใครรู้ว่าแม็กจะทำอะไรต่อไป แม็กหอบหายใจแรง เขาจับอาวุธไว้แน่น เดินวนรอบหญิงสาวทั้งห้า สายตาเต็มไปด้วยความระแวง ฟิริโอซายังเล็งปืน เธอพร้อมยิงทุกเมื่อ แม็กพยายามขู่ เขาต้องการน้ำอาหารและรถ หญิงสาวมองเขาอย่างกลัว แต่พวกเธอไม่ยอมกลับไปหาโจ เพราะนั่นหมายถึงการถูกกักขังอีกครั้ง ความเงียบตึงเครียดครอบงำทุกคน ท้ายที่สุด แม็กดื่มน้ำเล็กน้อย เขาอ่อนแรงเกินจะสู้ต่อ ฟิริโอซามองเห็นบางอย่างในสายตาเขา ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นผู้รอดชีวิตเหมือนกัน แม็กยังไม่วางใจ เขามองฟิริโอซาและหญิงสาวทั้งห้า เหมือนกำลังตัดสินใจ ว่าจะอยู่หรือจากไป ฟิริโอซาเริ่มพูดกับเขา เธอบอกว่ามีเป้าหมาย พวกเธอกำลังจะไปยังแผ่นดินสีเขียว ที่นั่นอาจมีชีวิตใหม่ แม็กฟังเงียบๆ แต่ไม่ตอบรับ เขายังเห็นว่าการเดินทางนี้เต็มไปด้วยอันตราย และอาจพาเขาไปสู่ความตาย อย่างไรก็ตาม เขาไม่มีที่ไป ทะเลทรายกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยศัตรูและความตายรออยู่ทุกทิศทาง แม็กเริ่มลังเล เขาไม่ได้ต้องการช่วยเหลือใคร แต่สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอด บังคับให้เขาต้องก้าวไปกับพวกเธอ การเดินทางเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ฟิริโอซาขับรถบรรทุกมุ่งหน้าสู่ทะเลทรายกว้าง หญิงสาวทั้งห้านั่งเบียดกันด้านหลัง สายตาเต็มไปด้วยความหวังและความหวาดหวั่น แม็กนั่งเงียบ มือยังจับอาวุธไว้ เขาไม่ไว้ใจใคร แต่ก็ไม่อาจแยกตัวออกมาได้ ในระยะไกล กองทัพของโจยังคงตามล่า ควันและฝุ่นจากรถรบลอยขึ้นฟ้า เสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้อง ฟิวริโอซารู้ การหนีครั้งนี้จะไม่ง่าย ศัตรูไม่เพียงมีจำนวนมาก แต่ยังพร้อมสู้จนตายเพื่อทำตามคำสั่งของโจ บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความกดดัน ทุกคนเฝ้ารอฟังเสียงการไล่ล่า เพราะพวกเขารู้ว่าในไม่ช้า ศัตรูจะตามมาทันอีกครั้ง ไม่นานนัก เสียงเครื่องยนต์ก็ดังใกล้เข้ามา ฝุ่นทรายลอยคลุ้งอยู่ด้านหลัง กองทัพของโจกำลังบีบเข้ามาเรื่อยๆ ฟิวริโอซากัดฟัน เธอหักพวงมาลัยอย่างมั่นคง พยายามหาทางลัดในทะเลทราย เพื่อหลีกหนีการปิดล้อม แม็กมองออกไป เขาเห็นรถรบจำนวนมหาศาล ติดอาวุธหนักทุกคัน พร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า หญิงสาวทั้งห้ากอดกันแน่น ความกลัวปรากฏบนใบหน้า พวกเธอรู้ว่าหากถูกจับได้ จะไม่มีวันกลับมามีอิสรภาพอีก เสียงปืนดังระรัว กระสุนเจาะใส่รถบรรทุก ฟิวริโอซาและแม็กต้องร่วมมือกัน เพื่อเอาชีวิตรอดจากการตามล่าอันโหดร้าย กระสุนยังคงสาดเข้ามา รถบรรทุกสั่นสะเทือนทุกครั้งที่ถูกยิง ฟิวริโอซาเปลี่ยนเส้นทางอย่างรวดเร็ว พยายามใช้ภูมิประเทศเป็นเกราะกำบัง แม็กคว้าอาวุธขึ้นสู่ เขายิงตอบโต้จากด้านข้าง เสียงปะทะดังสนั่นไปทั่วทะเลทราย ราวกับสนามรบเปิดโล่ง นักที่ยังมีชีวิต ค่อยๆฟื้นจากความอ่อนแรง เขามองเห็นแม็กต่อสู้ บางสิ่งในใจของเขาเริ่มเปลี่ยนไป รถรบหลายคันถูกทำลาย แต่ศัตรูก็ยังตามมาไม่หยุด ฝุ่นทรายปกคลุมท้องฟ้า ทำให้โลกทั้งใบดูเหมือนกำลังลุกไหม้ ในสายตาของทุกคน เส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่พวกเขารู้ว่าการถอยกลับ ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป การต่อสู้ยืดเยื้อท่ามกลางทะเลทราย ฟิวริโอซากัดฟันขับรถบรรทุกต่อไป แม็กยิงตอบโต้ไม่หยุด หญิงสาวทั้งห้าก้มหลบเสียงระเบิดรอบด้าน นักตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาเลือกช่วยฟิวริโอซาและแม็ก แทนที่จะสู้เพื่อโจ หัวใจของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง พวกเขาทั้งหมดรวมพลัง ฝ่าแนวรถรบออกมาได้ เสียงระเบิดค่อยๆห่างไป ท้องฟ้าเริ่มเปิดโล่งอีกครั้ง แม็กมองหน้าฟิวริโอซา สายตาไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่เป็นพันธมิตรที่ต้องพึ่งพากัน เพื่อมีชีวิตรอดในโลกที่โหดร้าย การเดินทางยังไม่จบ เส้นทางสู่แผ่นดินสีเขียวยังอีกไกล แต่ในใจของพวกเขา ประกายแห่งความหวังได้ถูกจุดขึ้นแล้ว ฟิวริโอซาพาทุกคนขับต่อไป จนกระทั่งพวกเขาพบหญิงชรากลุ่มหนึ่ง ผู้รอดชีวิตจากเผ่าพันธุ์นักรบผู้หญิง พวกเธอเล่าว่าแผ่นดินสีเขียวได้หายไปนานแล้ว เหลือเพียงดินแดนแห้งแล้งไม่สิ้นสุด ความสิ้นหวังปกคลุมทุกคน ฟิริโอซารู้ว่าไม่มีที่ใดจะหนีไปได้อีก แม็กจึงเสนอหนทางใหม่ แทนที่จะวิ่งต่อไปข้างหน้า พวกเขาจะย้อนกลับไปโจมตีป้อมของโจ ด้วยความร่วมมือของทุกคน พวกเขากลับไปเผชิญหน้ากับกองทัพครั้งสุดท้าย การต่อสู้ดุเดือดกลางถนนโลหะ เสียงระเบิดและเลือดสาดกระเซ็น ฟิริโอซาสู้จนเกือบสิ้นแรง แต่สุดท้ายเธอก็ฆ่าโจได้สำเร็จ ศัตรูที่กดขี่ผู้คนถูกโค่นล้ม ผู้คนในป้อมเห็นทุกอย่างด้วยตาตนเอง เมื่อรถบรรทุกแล่นกลับไปยังป้อม ฟิริโอซาและหญิงสาวทั้งห้าได้รับการต้อนรับในฐานะผู้ปลดปล่อย ผู้คนต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ แม็กยืนเงียบ เขามองดูผู้คนที่ได้อิสรภาพคืนมา แล้วค่อยๆเดินหายไปท่ามกลางฝูงชน ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปที่ไหน แต่ในโลกที่โหดร้ายนี้ แม็กยังคงเป็นเพียงนักพเนจร ผู้มีหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือการเอาชีวิตรอดต่อไป